ครับ
วันนี้นะคะเรามาตรงจุดที่เป็นโรงเรียนเตรียมอนุบาลของน้องมีนานะคะ แม่แสนดีอยู่กับน้องด้วย อันนี้ก็มาทำความรู้จักกับคุณครูดูกันแล้วกันว่าเด็กคนหนึ่งต้องใช้คุณครูกี่คนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็หัวหน้าอันนี้เป็นครูใหญ่นะคะครูใหญ่ชื่อครูออสนะคะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ครูอะไร
แถมครับ
ครูแถมนะคะ อันนี้ครูเล่า น่าจะมีที่มาของชื่อไปคิดกันเอาเองนะคะครูอะไรคะ
สองครับ
ครูสองนะคะ แล้วหนึ่งอยู่ไหนคะ ครูคะ
นั่นคนหนึ่งครับ
ครูออสอันนี้ครูหนึ่งนี่ครูสอง
หนึ่ง
ครู
ครูมน
มนนะคะ แล้วมีครูสามมา
ก็สุรินทร์ด้วยกันนะ
อ๋ออยู่สุรินทร์
สายสุรินทร์แหละที่ไป ศรีลังกาด้วยกันนะ
อ๋อที่ไปศรีลังกาอ๋อโอเคเข้าใจโอเคค่ะ
ยังไงคนหนึ่งคนหนึ่งอีกคนหนึ่ง
ฮะ
คนหนึ่งคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งเหรอ
แล้วหยุดอีกคนหนึ่งครับ
หยุดคนหนึ่ง
คนหนึ่งอยู่คนหนึ่งอ่ะ
คือดาว
ดาวคือดาวครับ
เอาดาว
ดาว
ก็ทั้งหมด
หนึ่ง
จะครูกี่คนเนี่ย
เก้าคนครับเก้า
9 คนที่จะฝึกมีนา
ใช่
ประหยัดอีกคนหนึ่ง
แล้วครูใหญ่ดูท่าทางนักเรียนจะเป็นยังไงคะครูใหญ่ว่าไง
ครับ ก็ดีครับเขาก็ทนตามภาษาเด็ก
ดีครับ
ทนตามภาษาเด็กไม่หนักใจอะไรใช่ไหมคะไม่หนักใจนะคะครูเห็นข่าวเมื่อ2
นะครับได้ ไม่หนักใจครับไม่หนักใจครับ
วันก่อนไหมที่นักเรียนไม่พอใจครูอ่ะแล้วไปต่อยครูอ่ะ ครูเห็นเปล่า
เห็นครับเห็น
นะ18ได้20แบบอย่างนี้ระวังนะมีนายชอบคะแนนเต็มนะครูนะ ก็ไม่น่าหนักใจเนาะครูนะ
ครับไม่น่าหนักใจครับผม
ค่ะค่ะ เขาแค่พังคอกเองอะนะครูนะซึ่งครูเจอมาเยอะแล้วแบบนี้นะคะครูคิดว่าจะฝึกน้องประมาณกี่เดือน
ครับผมครับ ประมาณ2 เดือน 2 เดือน
2 เดือนนะคะ ก็เรียบร้อย
ครับ
ก็ฝึกจริงหลังออกพรรษาถูกไหมคะ
ครับผมครับ
ช่วงนี้ก็คือน้องอยู่กับแม่มีไปเดินป่าไหมคะ
เรื่องอย่างเงี้ยครับมาป่า
มาถูกนะครับ
มาป่าแบบนี้นะคะ อยู่กับแม่ คุณครูอนุญาตให้กินหรือเปล่าอ่ะคุณครูใหญ่อ่ะ
ครับก็ได้ครับ
จริงๆอ่ะแล้วคุณอาเตรียมของดีมาตอนรู้ตอนนั้นว่าหมอต้อมไม่ให้รู้เนี่ย
กินได้ครับ
เอามาจากกรุงเทพแล้วนี่เลยได้ที่เชียงใหม่นะ ให้เองได้ป่ะคะหรือช่วยให้สักวันให้
มีนาพี่เร็ว
ไม่นะลูก ไม่นะลูก
สวัสดีก่อนลูก
ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อน
ห้าก่อนจามงามก่อน
โอ้ทูจ้า
เนี่ยงามค่ะ
ให้แม่สันดีด้วยนะคะให้แม่สันดีด้วย ให้แม่สันดี2 ลูก จ้าเนี่ยจริงๆอ่ะป้าเตรียมมาเยอะแต่ป้านึกว่าให้หนูไม่ได้นี่ป้าเลยต้องเอาลูกพลับเชียงใหม่อะค่ะจริงๆป้าเอาลูกพลับจากนิวซีแลนด์มาแต่ว่า กลัวหมอไม่ให้ก็เลยไม่ได้เอามาขอโทษนะคะ ทูจ้าป้าทีก่อนทูจ้าป้าก่อนลูก
ของข้างงามก่อน
ทูจ้า
สวยๆเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอางามเนี่ยยิงงาม
เอางาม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 ดู
งามข้างสวยเร็ว
ไม่งามนะโอเคไม่งามก็ไม่เป็นไรลูกเอากินเข้าไปป้าขอโทษนะคะงงรถก็เลยไม่กล้าซื้อเดี๋ยวหมอว่าเอาถ้าหนูจะโทษใครก็โทษหมอนะ
จะไปด้วยนะ
เพราะป้าเนี่ยมีความตั้งใจจะให้อะลูก แต่ป้าก็ไม่อยากฝืนกฎเขาอะนะคะหนูเป็นเด็กดีนะลูกมีคุณครูต้อง9 คนนะคะไม่พอใจอะไรก็เก็บอารมณ์ไว้อย่าไปทำร้ายครู18ได้เต็ม20ก็โอเค
ไป
ครับ
โอเคลูก โอเคขอบคุณค่ะต้องปอกเปลือกไหม
ไม่ปอกก็ได้ครับ
คุณครูไม่ดุใช่ไหมคะ คุณครูดุไหมอ่ะ
ไม่ดูครับ
คุณครูไม่ดุนะอ๋อคุณครูให้ก่อนไหม
ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่างามก่อน
คุณค่าก่อนคุณค่าเออ
ค่างาม
นี่ลูกนี่นะไปแย่งแม่เขาทำไมนะ ทำไมเขาจะเอาจากควานเด้ไม่เอาจากป้าด้วยเด้ตามควานโอ้ตามพี่ควานเขาโอ้โหทูจ้าแล้วทูจ้าอีกเขาจะตามพี่ควาน
นี่ก็
ยังกินเป็นหวีไม่ไหวมั้งลูกกินทีละลูกอันนั้นมีทิ้งด้วยนะทำไมอ่ะไม่กินลูกนั้นนะลูกที่ดีนะลูกเออไม่ต้องเรียนเก่งมากก็ได้ลูกโอเคซ่อมคอกทุกวันเหรอ
ครับทุกวันครับ
คนซ่อมคอกอยู่นี่ซ่อมคอกกันทุกวันโอเคลูกนะ เดี๋ยวก็มาอีกทีหนูน้องก็เข้าโรงเรียนแล้วถ้าเข้าโรงเรียนก็คงมาหาน้องไม่ได้เนาะช่วงเขาเรียนใช่ไหมคะ
นี่ไงแต่ลูกไงเออเป็นรอย
อีตัน